สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษนะคะที่จัดขึ้นมานะเพื่อพยากรณ์นะคะว่าลัคนาราศีใดนะคะในปีพุทธศักราช 2565 ที่ฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีนะคะทั้งหมดมีด้วยกัน 4 ลัคนาราศีค่ะก็จะมีนะคะลัคนาราศีพฤษภลัคนาราศีกุมลัคนาราศีพิจิกและก็ลัคนาราศีกรกฎค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ลัคนาราศีแรกเลยนะคะก็คือลัคนาราศีพฤษภค่ะจะเห็นได้ว่านะคะชาวลัคนาราศีพฤษภมีดาวพระราหูดวงนี้นะคะทับที่ลัคนาตั้งแต่วันที่10กันยายนปี63ค่ะแล้วเขาจะอยู่ตรงนี้ประมาณ1ปีครึ่งนะดาวพระราหูดวงนี้ก็มาจากภพการงานของท่านค่ะและก็ได้ตำแหน่งนิดด้วยดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่10กันยายนปี63จนถึงวันที่29มีนาคมปี65นั้นชาวลัคนาราศีพฤษภเจอเหตุการณ์อะไรมากมายเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการงานบางท่านนะคะอาจจะได้ออกจากงานอย่างกระทันหันบางท่านตกงานบางท่านได้ปลดจากตำแหน่งบางท่านมีธุรกิจส่วนตัวก็ต้องปิดกิจการไปบางท่านมีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่อาศัยบางท่านก็มีโดนยึดบ้านยึดรถ สูญเสียคนอันเป็นที่รักสูญเสีย ญาติผู้ใหญ่ มีมากมายทุกปัญหานะคะ บางท่านที่พื้นฐานดวงเดิมแข็งแรงนะคะก็อาจจะมีการกระทบบ้างแต่ก็ยังมีความกระทบนะคะไม่มากก็น้อยแต่ถ้าท่านใดนะคะพื้นฐานดวงเดิมนั้นนะคะดาวพระราหูดวงนี้นะคะให้โทษท่านก็ย่อมแย่มากพอสมควรเช่นเดียวกันนะคะ แต่หลังจากวันที่30มีนาคมปี65ค่ะ ดาวพระราหูดวงนี้นะคะโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศฟ้าเปิดให้ชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วนะคะต่อไปนี้นะคะไม่มีความมืดมนใดๆที่จะมาทับที่ตัวท่านค่ะดังนั้นค่ะไม่ท้อแท้ใจลุกขึ้นมาสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะแล้วก็ทำงานอะไรไปนะคะที่ท่านคิดว่ามันใช่สำหรับท่านท่านมุ่งลุยต่อไปเลยนะคะตรงจุดนี้นะคะจะเป็นการฟื้นที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะก็มีจุดที่ควรระวังอยู่ตรงจุดนี้ค่ะเมื่อวันที่7กรกฎาคมปี65นะคะดาวมฤตยูดวงนี้นะคะจะโคจรมาทับที่ลัคนาของท่านทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านว่าดาวมฤตยูดวงนี้นะคะเป็นเรื่องอะไรและก็ให้คุณให้โทษแก่ดวงชะตาของท่านเช่นไรในพื้นดวงเดิมนะคะก็จะทำให้ท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับตัวของท่านเองค่ะ นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็เพียงแต่ระมัดระวังเท่านั้นเองนะคะ และเราก็มาดูดาวอีกดวงหนึ่งนะคะก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในภพโชคลาภของท่านตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65ค่ะและอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงเดือนเมษายนปี66 1 ปีเต็มๆนะคะที่โชคลาภท่านจะได้อย่างเนืองนองมาเลยนะคะท่านจะเอาอะไรล่ะท่านจะจับอะไรล่ะท่านจะทำอะไรล่ะขอให้ท่านลงมือทำนะคะท่านก็จะได้ผลประโยชน์ท่านก็จะได้กำไรมากๆท่านลงทุนไม่มากแต่ท่านก็จะได้กำไรมากๆนะคะนี่คือลักษณะของดาวพระพฤหัสนะคะซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่โคจรเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีในภพโชคลาภ12 ปีนะคะถึงจะมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านมองเห็นอะไรท่านมีความคิดอะไรว่าจะทำงานเกี่ยวกับอะไรท่านจับเลยนะคะแล้วก็ทำให้เต็มที่เลยนะคะผลประโยชน์นั้นก็จะมาหาท่านอย่างเนืองนองเลยค่ะในขณะเดียวกันนะคะในภพสุภะของท่านนะคะก็มีดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีเช่นเดียวกันนะคะตั้งแต่วันที่5ธันวาคมปี63และอยู่ตรงนี้ถึง2ปีขึ้นให้ผลประโยชน์กับท่านถึง2ปีครึ่งถ้าในพื้นดวงเดิมใครนะคะดาวพระเสาร์ดวงนี้ให้คุณนะคะท่านจะได้ถึง2ปีครึ่งแต่ถ้าให้โทษนะคะก็จะลดทอนความ ได้คุณน้อยลงไปนะคะตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงนะคะเกี่ยวกับ ที่ดินนะคะ หรือพวกอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้นะคะท่านผู้ชมลองมองตรงนี้นะคะบางท่านอาจจะจับที่ดินผืนใดขึ้นมาแล้วก็จะส่งผลดีให้ท่านในหลังจากวันที่8เมษายนเป็นต้นไปนะคะ จากการพยากรณ์นะคะก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในปีพุทธศักราช 2565 จะฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีอย่างแน่นอนค่ะมีเงินทองไหลมาเทมาการงานมั่นคงและก็โชคลาภอย่างเนืองนองนะคะแต่อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ลัคนาราศีกุมค่ะก็เป็นหนึ่งนะคะในจำนวน4ลัคนาราศีในปีพุทธศักราช 2565 นะคะที่ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะก็มาดูตรงนี้เลยนะคะดาวพระราหูดวงนี้ค่ะก็หมายถึงตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมค่ะเมื่อวันที่10กันยายนปี63เขาก็โคจรไปอยู่ในภพพันธุได้ตำแหน่งนิจนะคะเขาก็จะอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่29มีนาคมปี65ค่ะดังนั้นนะคะเมื่อดาวพระราหูโคจรไปได้ตำแหน่งนิจเช่นนี้ จะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงภายในครอบครัวบางท่านนะคะมีปัญหาในเรื่องของการผ่อนรถบางท่านก็มีปัญหาในเรื่องของการผ่อนบ้านโดนยึดบ้านไปโดนยึดรถไป และตรงจุดนี้ก็ส่งผลไปถึงของเรื่องการงาน การงานย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวร้ายลงบางท่านนะคะต้องออกจากงานอย่างกระทันหันบางท่านนะคะธุรกิจต่างๆปิดกิจการไปท่านจะต้องออกจากงานอย่างไม่คาดคิดอย่างไม่คาดฝันตำแหน่งการงานกำลังสูงเด่นนะคะโดนปลดโดนเลิก บางสายการบินนะคะบางท่านทำอยู่กับสายการบิน ล้มเลิกธุรกิจไปไม่มีการบินในช่วงระยะเวลานั้น นักบินนะคะบางท่านยังไปขับเกี่ยวกับรถส่งอาหารเลยนะคะผู้จัดการบางท่านก็ไปขายส้มตำเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยและในเรื่องของการเงินนะคะเงินก็มีการเดินโคจรถอยหลังผิดปกติมีความไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลาแต่พอมาวันที่30มีนาคมปี65ดาวพระราหูดวงนี้ค่ะโคจรนะคะเข้ามาอยู่ในภพสหัชชะของชาวลัคนาราศีกุมและได้ตำแหน่งเทวีโชคดังนั้นนะคะท่านจะฟื้นแล้วนะคะดาวมาได้ตำแหน่งที่ดีนะคะท่านใดนะคะทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการงานก็เริ่มเข้ามาแล้วค่ะถ้าท่านใดนะคะทำเกี่ยวกับสายการบินงานก็เริ่มจะเข้ามาแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างดีไปหมดเลยนะคะเมื่อดาวพระราหูดวงนี้ค่ะโคจรเข้ามาอยู่นะคะในวันที่30มีนาคมปี65และก็จะอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงตุลาคมปี66ค่ะ1ปีครึ่งนะคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมสามารถจะสร้างหลักปักฐานให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะรวมไปถึงการเงินค่ะในวันที่8เมษายนปี65ค่ะก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ความมั่นคงของการเงินรวมไปถึงโชคลาภนะคะชาวลัคนาราศีกุมนะคะจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีขอให้ท่านลงมือทำเอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตไปปรับกับงานของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ จากการพยากรณ์ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีกุมในปีพุทธศักราช 2565 ไม่ว่าเรื่องการงานของท่านนะคะมีเกณฑ์ความมั่นคงมีเกณฑ์ที่จะดำเนินงานไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะรวมไปถึงการเงินค่ะการเงินจะไหลมาเทมาเนืองนองอย่างที่ท่านไม่คาดคิดเลยทีเดียวนะคะขออย่างเดียวนะคะให้ท่านลงมือทำนะคะแล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จค่ะสามารถเป็นเศรษฐีได้เลยทีเดียวนะคะ ลัคนาราศีพิจิกค่ะก็เป็นหนึ่งใน4ลัคนาราศีนะคะในปีพุทธศักราช 2565 ชีวิตนะคะจากร้ายกลายเป็นดีค่ะเมื่อวันที่10กันยายนปี63นะคะดาวพระราหูดวงนี้นะคะโคจรอยู่ในภพปัตตนิเล็งที่ลัคนาของท่านและได้ตำแหน่งนิจค่ะแสดงว่าในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่10กันยายนปี63ไปจนถึงนะคะ วันที่ 29 มีนาคมปี 65 ค่ะ 1 ปีครึ่งนะคะที่ดาวดวงนี้นะคะ ปกคลุมท่านความมืดมนนะคะทำอะไรก็ไม่ได้เต็มที่จะดีก็ไม่ได้ดีสุดๆนะคะเพราะดาวดวงนี้ถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งกีตะเกณฑ์อย่างที่บอกนะคะแต่ดาวดวงนี้ก็เป็นดาวร้ายนะคะตำแหน่งที่มาอยู่ตรงจุดนี้ก็ยังเป็นความเสื่อมนะคะของดวงดาวเป็นนิดก็คือตกต่ำก็ทำอะไรไม่ได้เต็มที่จะดีก็ไม่ดีมากจะร้ายก็ไม่ร้ายสุดๆนะคะดังนั้นนะคะวันที่ 30 มีนาคมปี 65 ค่ะดาวพระราหูดวงนี้นะคะโคจรออกจากเรือนปัตตนิไปอยู่ในเรือนอรินะคะได้ตำแหน่งเทวีโชคฟ้าเปิดให้ชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วนะคะว่าจะทำอะไรตรงช่วงนี้นะคะให้รีบๆทำเลยนะคะรีบกอบโกยเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะซึ่งหมายถึงการเงินของท่านนะคะจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีภพปุตตะก็หมายถึงว่าท่านอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาอาจจะมีงานใหม่เข้ามาอาจจะมีธุรกิจใหม่เข้ามาหรือบางท่านนะคะอาจจะมีบุตรหลานของท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้ค่ะและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแสดงว่าการเงินของท่านได้จากงานใหม่ที่ท่านจะมีหรือโปรเจกต์ใหม่หรือบริษัทใหม่ที่ท่านจะเปิดทำหรือ อาจจะหมายถึงนะคะการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยนะคะตรงจุดนี้และถ้าในดวงเดิมของท่านนะคะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายท่านเล่น10 ครั้งท่านก็จะได้ถึง8 ครั้งเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นค่ะท่านผู้ชมจะต้องมีสติและมีวิจารณญาณในตรงจุดนี้ด้วยนะคะ จากการพยากรณ์ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะในปีพุทธศักราช 2565 นะคะท่านจะมีงานใหม่ท่านจะมีโปรเจกต์ใหม่และการเงินของท่านนะคะจะได้จากงานใหม่โปรเจกต์ใหม่และบางท่านนะคะอาจจะได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ลัคนาราศีกรกฎค่ะก็เป็นหนึ่งใน4ลัคนาราศีนะคะที่ในปีพุทธศักราช 2565 มีเกณฑ์ชะตานะคะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะชาวลัคนาราศีกรกฎมีดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะมาเล็งดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมปี 63 และเขาจะอยู่ตรงนี้ถึง 2 ปีครึ่งนะคะดังนั้นนะคะท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะมีความรู้สึก ไม่สบายใจมีความรู้สึกทุกอกทุกใจในเรื่องของความรักความผูกพันค่ะบางท่านนะคะมีเกณฑ์การแต่งงานแต่ก็อาจจะมีเกณฑ์แยกกันอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือบางท่านนะคะก็มีเกณฑ์หย่าร้างกันในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะหรือบางท่านนะคะช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ไม่สมหวังในเรื่องของความรัก และในขณะเดียวกันนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ก็อยู่ในเรือนมรณะนะคะตั้งแต่เดือนมีนาคมปี64ส่งผลยาวมาจนถึงวันที่7เมษายนปี65ค่ะ1ปีเต็มๆนะคะไม่ว่าจะเรื่องของญาติผู้ใหญ่บางท่านนะคะก็อาจสูญเสียญาติผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงระยะเวลานั้นก็เป็นไปได้ค่ะ ในเรื่องของการงานนั้นนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นในความสามารถของท่านไม่ได้ให้การสนับสนุนในเรื่องการงานของท่านแต่หลังจากวันที่8เมษายนนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะโคจรเข้ามาอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ตรงจุดนี้นะคะท่านจะทำอะไรนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่านการงานของท่านมีความเจริญรุ่งเรืองท่านมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะทำอะไรนะคะขอให้มุ่งทำเลยนะคะไม่ท้อแท้ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะท่านทำการงานหน้าที่ของท่านไปให้ดีที่สุดนะคะหลังจากวันที่8เมษายนนะคะท่านก็จะประสบความสำเร็จค่ะในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูท่านแล้วนะคะ จากการพยากรณ์ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎในปีพุทธศักราช 2565 จากร้ายกลายเป็นดีค่ะแต่ท่านผู้ชมควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ การพยากรณ์ทั้งหมด4ลัคนาราศีนะคะที่มีชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีในปีพุทธศักราช 2565 ก็ได้ทำการพยากรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ